สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดที่หมายกันเบิดทุกคันแล้วครับ ฮอดกันทั้งเบิด ทั้งรถบัสทั้งรถหกล้อ สี่ทุ่มตรงพอดีครับ รถบัสคันสุดท้ายเพิ่งเข้ามา ครับ อืม อยู่ตรงข้ามโรงเหล้าพอดีเลยเฮา พอดีนี่หมายถึงว่าเสียงเนี่ยมาพอดีเลยครับ เป็นตาได้พัก ครับ อ่า สุดหล่อก็อยู่แนวนี้ครับ อยู่ปนเปกันไปทั่วเลยครับ <laughs> มื้อนี้ รถประดับอยู่โซนพุ่นครับ นี่ครับ ชีวิตคอนวอยพี่น้อง นี่ วังเมื่อเว้นนี่ วังตอดมาฮอดนะครับ วังสามทุ่มนะ มีฝนลิ้นมาครับ วิธีการแก้ไข เปิดปีกครับ เปิดปีกให้หลังคาไปอยู่ทั้งหลังตู้รถตะวันครับ ครับ แล้วก็ผูกเปนอน แล้วก็เอาพัดลมอัดหัวท้ายครับ ผูกเปหลายทะแยงเนี่ยได้ ได้หลายครับ สาม สี่เปห้าเปแน่ครับ นี่ นี่คือตัวอย่าง ครับ อันนี้ครับ อยู่มุมนี้ เชฟโจ้ครับ บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ วันพักผ่อนของเชฟโจ้ วันเบาๆครับ
นอนหลับบ่แซ่บตื่นเฮ็ดตื่นขึ้นมาเช้าๆเฮ็ดงานดีๆ
ฮะ ตื่นขึ้นมาจากตีห้าผู้จัดอยู่ไสวะ เอิ้นมาถามดู อีเอามังใดแท้ ตีห้าตั้งเลยเนี่ย
เอาดิล่ะ
ใจหายวะ นอนบ่หลับดอกเดียวเนี่ย ลงเหล่าอยู่เสียเฮาหลับได้จั่งใดเอ้า เฮ้ยหลับตาลงได้จั่งใด
ยังผมเล่นเกมผมรับค่าโทรศัพท์เลย
ใจหายย่างขวมไปฟางนั่นเนาะ บ่ได้ไปกินนะอยู่ไปบอกเพิ่นผ่อนอย่างน้อยได้บอกครับพอดีไปคิดเอง แต่บ่ทันได้กินหยังใจบ่ใหญ่ดอก ต้องกินจากกลมสองกลมกันขึ้นมาใจใหญ่
อ่า
ตีสองเพิ่นปิดพอดีละ
ที่
เออเอา
ที่แรกที่แรกวางแผนกับรถลำโพงแล้ว
เออ
ว่าเออเอามาจากกบ
เออ
เลยว่า อะไรว่าบ่ทันได้ซื้อเออบ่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 กินดีกว่านอนดีกว่า
เออ นอนละ หนี้สินพินพาดเท่าไหร่ นอนก่อนดีกว่า พักผ่อน
กู
<laughs> อ่า พอรู้ว่าผมเปิดเบิ่งแอปแล้ว รู้ว่าฝนบ่ตกแล้วก็ นี่ครับ นอนได้ครับ ผูกเปต่อกันได้ โอ้ สถานที่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย กว้างขวางคัก ครับ ตาเบิ่งหยังยังบ่นอนติตา
ยังยัง เบิ่งข่าวเหตุการณ์บ้านเมียงอันตึกถล่ม
โอ้เอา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 เบิ่งไป
ไป
นึกว่าเบิ่งนึกว่าเบิ่งบอลแบบตะบอง
เตะซอย บ่บ่บ่ เบิ่งภารกิจคน
เออเอา
สูญหาย
โอ้ ไม่อ่านทำเนี่ยมาชมผลงานไม่อ่าน
เบิ่งแล้วบ่น่าชมดอก
<laughs> พี่น้องเอ้ยทางมันไกลนะครับ
โอ้
ไม่อัด
ก็ก็ก็เบิ่งรถก็เบิ่ง้
โอ ยไหลไปฮอดข้างในแล้ว
ไหลไปใส่ได้ละแม่
มันได้
เอาอย่างหน่อยๆมันก็อยู่ในรถนี่แหละมันบ่ไปใส่ดอก
มองแล่นน้ำคลองมาเนี่ย
ครับ
มันได้ขึ้นลูกกระนาดมันไหล ลุยมาทางเดียวกันบ่
บ่ครับ ผมมาทางไง
แล่นน้ำคลองมาโอ้ยถนนก็ลาดยางทีละหน่อย
มันแป้งกระป๋องที่ผมถ่ายให้มานั่นบ่
ตอนนี้อันไอ้ที่ว่าให้มันคืนน่ะมันใกล้เบิดแล้ว
โอเค โคตรถ่ายพ่อกูเอ้ยตัดสั่งได้เลย
ท้า ท้าหน่อยมีแห้งหน่อยท้าหลายมีแห้งหลายครับ
พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ นี่นี่แหละ มองเขาเล่นมือโอ้ยกว้างขวางมาคัก นั่นทีมจอครับ เพิ่นซื้อเพิ่นมาฮอดแต่เว้นซื้อหยังมากินบ่ เห็นนั่งจับกุมหัวดำปี้ๆอยู่ แต่ตอนนี้เลิกง่ายๆกันแล้วครับ ของเฮาบ่มีหยังกินเฮามาสวยอะ นอน <laughs> สั่งไอ้แก๊บอยู่ครับไอ้เด็กน้อยสั่งแก๊บให้อยู่ แต่จักอีมายามใด เพราะว่าเจ้าของสั่งบ่เป็นครับบ่รู้ว่าที่เป็นจังไดเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ใกล้มาฮอดแล้วติเฮาเช็คเวลาได้บ่เนี่ย
อันนี้ก็
ใกล้มาฮอดแล้วบ่ กับข้าวแม่ เฮาเฮามีเวลาบ่
เบิ่งว่าหันเหลือประมาณหานาทีเด้
เอ้ามันมีเวลาบอกพร้อมติ
แม่น
เอาดีแต่วะ
เดี๋ยวว่าเหลือประมาณหานาที
เขารู้เขา บ่เขารู้ได้จั่งใด ว่าร้านค้าอีเฮ็ดกับข้าวให้ เวลานั้นเวลานี้วะ
บอกกันเราสั่งไปปึ๊บ กันเรากด
เขาที่เขาที่แจ้งเลยแม่นบ่
แม่นเขาแจ้งร้านเลย
อืมแสดงว่าร้านร้านที่โค้กับเขามาตรฐานเติบแล้วซั่น โอเค
มาพบเวลาเขาบ่เอาก็ได้เด้อ
โอ้เอาเอาเอา ถ้าบ่เอาบ่แม่นแก๊ปอีได้รับผิดชอบเลย
รับผิดชอบแล้ว
โอ้บาติ ซ่าห้านาทีสิบนาทีหารถติดรถหยังคือจังเฮาอีเด้
อ่าที่พอได้อยู่
หารถไอ้ไปแล่นลงทางคือจังรถเจ้าเนี่ยรถตะวันเนี่ย
แม่นพาหลงทางมาที่วันเนี่ย
โอ้
เข้าใส่ไม่รถเขาก็หลงเนาะ
โอ้โห
เอาของเนี่ย
บ้านบางนี่ลื่นบ้านลื่นเมียงนะวะ <laughs> นี่อลังการนะ โอ้โห ท่ากินโคตรแซ่บอ่ะ <laughs>
โอ้
โอ้ ไอ้รุ่นบ่เพียหมูเพียพวกเลยนั่นน่ะอันหมอมึงน่ะ
อ๋อเน้นใช้ชีวิตคนเดียว
โอ้ย
เอาก็ต้มหลายรอบได้อยู่
เจ้
เรียนมันบ่ปลาเนี่ย
ผู้ใดผู้ใดอยู่ไหนวะ
เอาเพียนไม่คิดนะ
ฮะ
สวัสดีครับทุกคน
ได้อยู่ได้ล่ะ
มาครับ
หมาน
ที่นอนผมเลยพี่
เอานั่นนี่ด้วยสบายดี
แมน
อย่างหน่อยๆก็บ่ถือฝนแต่ บ่อยากบอกหรอกว่าบ่มีฝนแล้ว
ผมมีฝนแล้ว
แม่นเบิดแล้ว ฝนมันลงไปพูนเพชรบุรีไปประจวบไปพุ่น
มันสิประมาณวันที่ห้ามั้งเนาะ
น่าจะ
วันที่ห้าวันที่แปดน่าจะแดงแดงเต็มเลยแดงเต็มเลย
เออ ให้มันตกรถ
ครับ
มันจะได้เย็นๆ แต่ช่วงนี้จะเฝ้าเขาเขามาตกในกรุงเทพเถอะ
สถานที่โอเคนะพี่นะ
กว้างขวางดีงาม ตั้งไง
ไม่ เหมือนเขาเป็นญาติกับการไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย
แต่เหลียใจอันเนี้ยเหลียใจว่าเนี่ย
เสียงดังๆนี่เหรอ
เอออันเสียงดังๆเนี่ยเปิดใกล้ใจให้ได้ไหม
โมโหอีก
โมโห
ไปครับ
ไม่ยังไปบอกเขา
เพลงไหมครับ
เออขอเพลงหน่อยครับโอ้ยหามึงเลย
ยังนฤมลเนี่ย
<laughs> เอออ่ะ
เสียงอะไรหมดเหรอ
<laughs> นี่นะครับ อยู่มองเซาพี่น้องคอนไวอยู่ประมาณนี้ครับ
กินข้าวยังครับพี่
ไอ้สั่งไอ้เดี๋ยวสั่งแก๊บอยู่ ครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ